มา แล้ว กาลาลีดีเลิศเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สองแพ้หมายที่สามเวลฟ้าที่สี่ ฟ็อกซี่แก้วที่ห้า สี่โค้งปลายสาม ดีเลิศเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สอง แบไหมที่สามเวลฟ้าที่สี่ เวนดี้ที่ห้า สี่โค้งไป สองออกทางตรง ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำเวลฟ้าที่สอง นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำเวนดี้ที่สอง นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ อันนี้ขวัญใจน้องเต้ยเริ่มแล้วทางโน้นเป็นตัวที่สองพร้อมด้วยจิมมี่จีเนียส อันนี้จิมมี่จีเนียสที่สองตอนได้น้องเต้ยที่สาม มา แล้ว กาลาลีดีเลิศเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สองแพ้หมายที่สามเวลฟ้าที่สี่ ฟ็อกซี่แก้วที่ห้า สี่โค้งปลายสาม ดีเลิศเป็นตัวนำฟ้ายังยืนเป็นตัวที่สอง แบไหมที่สาม เวลฟ้าที่สี่ เวนดี้ที่ห้า สี่โค้งไป สองออกทางตรง ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำเวลฟ้าที่สอง นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำเวนดี้ที่สอง นี่ฟ้ายังยืนเป็นตัวนำ อันนี้ขวัญใจน้องเต้ยเริ่มแล้วทางโน้นเป็นตัวที่สองพร้อมด้วยจิมมี่จีเนียส อันนี้จิมมี่จีเนียสที่สองตอนได้น้องเต้ยที่สาม